เลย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  ไปเลยลูกพี่ เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่ารินทร์ ดั๊มเต่งนะครับ วันนี้ก็ถมที่ครับ หาอีกพี่ลูกพี่ เรียบร้อยครับ เอกเอกเอก ก็คันนี้อู่สงวนศักดิ์นะครับ ซื้อมาห้าปีแล้วสีแจ่ม เสียราชันนะครับคันนี้ครับเสียราชันครับ ดำเลยดำเลย จังหน้าเลยนะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับคันนี้ครับ อยู่กับทีมงานป๋ายังนะครับ ก็เจ้าฟูโซ่หัวประดุกโชกุนนะครับ สองสี่ศูนย์ครับ ถอยเลยลูกพี่ คันนี้ ซื้อจากอู่หลายกำลังสุดนะครับ เลยเลยเลย เลยเลย ไปเลยลูกพี่ เอกเอก ไป ยกเลย ก็ทีมงานเพิ่มทรัพย์ครับ เดี๋ยวพาไปดูบ่อดินนะครับ กับ พี่ราชัน นนท์สุวรรณ เนี่ยครับสายเนิร์ฟนะครับ
บอกมันช้ามาเนี่ย วิ่งกดไปได้วิ่งเร็วกินน้ำมันเลย
ได้ดอก ค่อยๆไปได้ดอก ติดอะไรเทป ฮะ
ฮะ
เอาผ้าเทปติดเลย
เอาเต็มไหน
อ่ะติดผ้าเทปดำอ่ะ
ไหน
นั่นอ่ะ
นี่นะ ไฟเฉย
ไฟโชว์
ไฟ ไฟไหนตัวนี้มันโชว์ตัวนี้ นี่ไป
ค่าเที่ยวสามร้อยห้าสิบ วิ่งสบายสบายครับลาดยาง ที่อำเภอโนนสุวรรณนะครับพี่น้อง ไม่รีบนะครับ แต่เขาให้เร็วหน่อย บอลนี้อยู่ไกลไหม
ไกล ใช่มันไปเก้าแปดโลเลย
ไปครับกิโลนะ
ก็น่าจะแปดกว่า
แปดกว่าแปดกิโลกว่าครับสามร้อยห้าสิบ ใครต้องการดินนะครับสั่งได้นะครับ กับป๋ายังครับ ทีมงานป๋ายัง โอ้ข้าวงามครับแถวโกแก้ว ขาดน้ำนิดนึงครับ
ไม่หมดซัก
ไม่บ้านไหน
นนสวัสดิ์
ของป้าเขาอยู่ไหน
อยู่ เห็นปั๊ม
คันนี้ก็อู่สงวนศักดิ์นะครับ
เห็นปั๊มปตทไหม
มีแต่สงวนศักดิ์ทั้งนั้นนะครับ
ปตทเราซ้ายมือเลี้ยวขึ้นมาสเหลาเนี่ย
อ๋อต้นในย่างอ่ะ
ตรงเออนั่นแหละนั่นแหละ ขึ้นไป ตรงตรงขามก็บ่อดิน บ่อลูกรังของเสียป้อมอ่ะ
อืม
ทางเขาบ่อลูกรังก็ตรงขามกันเลยบ้าน แกขายสุวรรณชักออกไปดิ
เนี่ย
อ่า
แกมีกี่คัน
แก มีสุวรรณชักแล้วแกขายแล้วแกไปเอาคันหนึ่งมาใหม่ คันนั้นมันยาวเกินรถเกษตรไงไอ้หมอวิ่งมัน
คันนี้สามเมตรห้าสิบ
มันก็เลยแกก็เลย สั่งใหม่
สุดสงวนศักดิ์ไม่ได้หรอก
ขายได้ดีนะแกขายได้เก้าสิบเพื่อ
โอ้
แต่ที่เมื่อเก้าสิบขายได้ดีเลยผมเนี่ย
ขายง่ายแล้วรถอู่สงวนศักดิ์อ่ะ
ขาย ขายได้ขายในราคาเลย
ใช่ นี่คันนี้อู่สงวนศักดิ์ล็อกกี้เนี่ยร้อยเก้าห้าเขาบอกว่าสิบห้าปีเลย
แม่นะ
น่าก็ถามเมื่อกี้เนี่ย
ก็นั่นก็นั่นเลย
เนี่ยสิบห้าปีเนี่ย ยังยังยังสวยอยู่เลยเนี่ยสภาพยังดีเลยเนี่ย
สภาพ
ขนาดสิบห้าปีแล้วเนี่ย
ขนาดคนไม่ค่อย รักษารถนะนะ
ครับ มีแต่สงวนศักดิ์ทั้งนั้นนะครับ นี่มาถึงบ่อดินเรียบร้อยแล้วครับ มากับพี่ราชัน สายดันครับ สายจก ราชันสายจกครับ ก็มาถึงบ่อดินป่ายังครับ ที่เรียบร้อยแล้วครับ ดินงามงามครับนี่ครับ นี่ครับอยู่กับเจ้า เอส เค นะครับอริยะโทเบโก้ครับ ร้อยสี่สิบแรงครับ สายจบครับพี่น้อง อยู่กับรถโอ้สงวนศักดิ์ทั้งนั้นนะครับมีแต่รถคันที่สวยนะครับ ก็ใช้กันยาวๆนะครับ ดินกระบะห้ามิลนะครับบอกดั้มสี่ตันใหญ่นะครับ ครับฝาข้างก็สามมิลนะครับ สวยนะครับรถประมาณคันนี้ประมาณห้าปีครับสียังแจ่มอยู่เลยครับของพี่ราชันนะครับ อำเภอโนนสุวรรณนะครับผม ก็อยู่กับจ่ารินน้ำแต่งนะครับผม ซุปเปอร์แม็ก ร้อยสี่สิบ เอส เค ร้อยสี่สิบครับ สายจกนะครับ อีกลูกพี่อีกอีกอีก เอาเยอะหน่อยเยอะหน่อย <coughs> ก็ <coughs> คันนี้อูอินตานะครับ โชคแสนศักดิ์ครับ ป๋าถึงครับใจถึงนะครับคันนี้ครับ อันนี้คันนี้อูอินตานนะครับผมอินตานการยาง อ่ะไปลูกพี่ เลยเลยเลย